안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ช่อง OMK K-pop ช่องที่เราจะมาอัปเดตเรื่องราวต่างๆในวงการ k-pop ให้ทุกคนได้ติดตามกันสำหรับในคลิปนี้นะครับเรามาพูดถึงเรื่องของ (G)I-DLE กันดีกว่าในตอนนี้ (G)I-DLE เนี่ยเขาเพิ่งทำสถิติใหม่นะครับเกิดขึ้นมาได้กับการเป็น จี จี วงแรกเกิร์ลกรุ๊ปวงแรกใน gen ที่ สี่ ที่สามารถจะสะสมนะครับยอด Follow ใน Spotify หรือว่าผู้ติดตามเนี่ยบน Spotify นะครับทะลุ สิบ ล้านบน Spotify ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยที่จะมีคนมาติดตามใน Spotify นะครับ หลายๆคนเนี่ยถ้าหากว่าจะนับเรื่องยอดติดตามต่างๆ ส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็น Account ใน Facebook ไอ จี Twitter หรือว่า TikTok ซะเป็นส่วนใหญ่ แต่ว่า Spotify เนี่ยคนจะเน้นไป stream เพลง บางคนก็ยังไม่ได้สมัคร Account เป็นของตัวเองด้วยซ้ำนะครับ แต่ว่า (G)I-DLE เนี่ยสามารถที่จะดึงคนกว่า สิบ ล้านเข้ามากดติดตามไว้ใน Spotify ได้ ถือได้ว่าเป็นยอดที่ปังและก็เป็นสถิติที่เลิศมากๆ สมมง (G)I-DLE สมมง Queen และตัวตึงอีกหนึ่งวงนะครับจาก Gen สี่ สถิตินี้ถือได้ว่าทำเรื่องปังส่งท้ายปีอีกหนึ่งสำหรับ iDLE นะครับบน Spotify กับยอดติดตามทะลุ สิบ ล้าน ขึ้นแท่นวางไปเลยนะครับบัลลังก์นี้เป็นของ (G)I-DLE กับ Girl Group วงแรกใน Gen สี่ ที่สามารถทำสถิตินี้ได้ สิบ ล้าน follower บน Spotify ใครนะครับที่ติดตาม (G)I-DLE ใน Spotify อยู่คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะครับส่วนใครที่ยังไม่ได้กดติดตามและชื่นชอบผลงานต่างๆของ (G)I-DLE ก็อย่าลืมตามไป follow กันได้นะครับไปเป็นอีกหนึ่งสถิติเลิศๆของ (G)I-DLE กัน แล้วมาเราดูดีกว่าว่าปีหน้านั้น (G)I-DLE จะฟาดยอดติดตามบน Spotify เนี่ยเพิ่มไปอีกกี่ล้านนะครับ ยี่สิบ ล้านต้องมาแล้วหรือเปล่า คลิปนี้ไว้อัปเดตสั้นๆเกี่ยวกับสาวๆ (G)I-DLE ทั้ง ห้า คน กลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วย อันยอง